ลง YouTube เลย
นี่ค่ะกำลังเต้น
ปล่อยก่อนนะเพราะว่าสั่งไว้ตั้งนาน
เอาเหรอคะยังไม่ทอดคิวเราไม่เป็นไรค่ะเรารอได้เราอยู่ใกล้ เรานั่งกินได้ถึง4
มาแม่ขอเป็นคน
ทุ่มอย่ายุ่งกับป้าป้าอย่าดูพี่เขาสาธิตการทำ
แม่ผักนี่ไม่ใส่ผัก
น้ำลายก็หยดลง
ไม่ใส่ผักนะป้าตา
โอ้ยแป้งแกอย่าบังคับป้าหลายก็ให้ป้ากินแบบสดชื่นแจ่มใสร่าเริงหน่อยเนาะ แบ่งกันก็ได้ให้พี่เขาแบ่งให้
ไม่ใส่มะกอก
บอโอ้ยแกไปแอบของเงินแม่แกมาซื้อไป เรื่องมากกับป้าจริงๆ อ๋อหอมหอมค่ะ หอมมากๆเลยอย่าเอาจานไปใส่ตูดสิคะหลานคะเอาจานออกมาจากก้นค่ะเดี๋ยวฉันกินไม่ลง <laughs> เสร็จแล้วต่อไปเป็นคิวของเรา เงา
เท่าไหร่จ้า
เงา 40 บาทกุ้งสด